หลายหน่วยงานในจังหวัดนครพนมเองก็มีการร่วมกันครับจัดโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมี มีการออกหน่วยให้บริการทางทันตกรรม ซึ่งให้บริการแก่เด็กและเยาวชนครับ ที่หอประชุมโรงเรียนป่าปากวิทยาอำเภอป่าปากจังหวัดนครพนมนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมี ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม ได้ร่วมกับกองทัพไทย โดยกรมกิจการพลเรือน และกรมแพทย์ทหารบก กองทัพอากาศ กองทัพบก กองทัพเรือ เหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม และมูลนิธิแม็กแฮปปี้แฟมิลี่จัดขึ้น พร้อมมีการนำทีมแพทย์พยาบาลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนออกหน่วยให้บริการตรวจคัดกรองสุขภาพช่องปาก และให้บริการด้านทันตกรรม ทั้งการเคลือบหลุมรองฟัน เคลือบฟลูออไรด์อุดฟัน ขูดหินปูนน้ำลาย ถอนฟัน ให้ความรู้ทันตสุขศึกษาในเด็กและเยาวชนในพื้นที่ของจังหวัดนครพนม ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมาจนฮอดวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ครับ โดยเมื่อวันที่ หก สิงหาคมได้ให้บริการอยู่ที่โรงเรียนป่าปากวิทยาอำเภอป่าปาก วันที่ เจ็ด สิงหาคมหรือเมื่อวานนี้ครับ ให้บริการอยู่ที่โรงเรียนเรนูวิทยานุกูลอำเภอเรนูนคร ส่วนมื้อนี้ครับ ให้บริการอยู่ที่โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์อำเภอเมืองนครพนม และมื้ออื่นปิดท้ายอยู่ที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมอำเภอเมืองนครพนม สำหรับโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมี โดยมูลนิธิส่งเสริมสุขภาพส่งเสริมสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ได้ดำเนินงานตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย และองค์ประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ที่ทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของประชาชนที่อยู่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ ซึ่งได้เริ่มดำเนินโครงการมาตั้งแต่มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้บริการในระยะที่หนึ่งในช่วงของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวม หกสิบ เทื่อ ระยะที่สองดำเนินการในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมอีก หกสิบ เทื่อ และอีกระยะต่อมานั่นคือระยะที่สามครับ จะเริ่มในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนฮอดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะรวมอีก หกสิบ เทื่อนั่นเองครับ